ความก้าวหน้าการประชุมคณะอนุกรรมการต่างๆในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการวิจัยเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวพส ได้ประชุมหารือร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อกำหนดโจทย์วิจัยพื้นที่สูงรายสาขาและการบริหารจัดการงานวิจัยโดยร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาและโอกาสตลอดจนกำหนดโจทย์รายประเด็นสาขาที่สอดคล้องกับแผนการวิจัยพื้นที่สูงระยะ สี่ ปีโดยคณะอนุกรรมการวิจัยมีข้อเสนอแนะให้เสนอการกำหนดโจทย์วิจัยรายสาขาที่ชัดเจนต่อประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงและให้มีการเชื่อมโยงหรือจัดทำฐานข้อมูลผลงานวิจัยบนพื้นที่สูงฐานข้อมูลนักวิจัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวพส มีการนำผลงานวิจัยที่สำคัญจำนวน ยี่สิบสาม รายการไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่สูงแบบมุ่งเป้าให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมตามบริบทพื้นที่ หก รูปแบบในชุมชนต้นแบบ สิบ แห่งมีเกษตรกรได้รับประโยชน์จากงานวิจัย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายดำเนินโครงการระบบการผลิตข้าวที่ยั่งยืนแบบองค์รวมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อวิจัยและพัฒนาระบบการผลิตอาหารอย่างยั่งยืนให้เพียงพอต่อการบริโภคมีเป้าหมายในการวางแผนการใช้พื้นที่การปรับภูมิทัศน์เชิงพื้นที่ที่เน้นการบูรณาการระหว่างระบบผลิตอาหารและระบบนิเวศบนพื้นที่สูงมีการขุดปรับเปลี่ยนพื้นที่ลาดชันให้อยู่ในรูปแบบขั้นบันไดขุดปรับพื้นที่คูรับน้ำขอบเขาพื้นที่ หกสิบ ไร่ ด้านการพัฒนา สวพส ดำเนินงานการพัฒนาระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรกรยกระดับการผลิตและได้รับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยรวมจำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ราย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชนิดพืช สี่สิบเจ็ด แห่ง สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ มูลค่าผลผลิตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทโดยมีการได้จัดทำแนวทางการพัฒนาระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ สาม ปี มีเป้าหมายให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง ห้าพันสี่ร้อย ราย ผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างรายได้ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ควรส่งเสริมการทำ Eco Brand เพื่อให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นว่าผลผลิตที่เลือกซื้อเกิดขึ้นจากการไม่บุกรุกพื้นที่ป่าปลอดการเผาและมีมาตรฐาน โดยกำหนดแนวทางการดำเนินงาน ห้า ด้าน และเพื่อเป็นการผลิตกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดในอนาคต สวพส ได้จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริม และพัฒนากาแฟอาราบิก้า ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ สี่ ปี โดยมีเป้าหมายในการผลิตกาแฟอาราบิก้าให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ตัน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากการสร้างสวนกาแฟใหม่ใน ยี่สิบสี่ โครงการ สี่พั พันสองร้อยสี่สิบเก้า ไร่ หรือเพิ่มร้อยละ สิบเอ็ด จากพื้นที่ปลูกเดิม และปรับปรุงสวนเดิมใน ยี่สิบ โครงการ สี่พัน ไร่ ซึ่งมีกรอบวิธีการดำเนินงาน แปด ด้าน งานอุทยานหลวงราชพฤกษ์ณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีจำนวนผู้รับบริการ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านคน มีรายได้กว่า สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ล้านบาท กิจกรรมสำคัญได้มีการจัดงานสืบสานการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ และร่วมกันปลูกต้นไม้ ณ พื้นที่ปลูกป่า รวม เจ็ดสิบสอง ชนิดกว่า เจ็ดพันสองร้อย ต้น ดำเนินการปรับปรุงสวนภูฐาน โดยงานโครงสร้างไม้มาถึงอุทยานหลวงราชพฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และช่างฝีมือมีกำหนดการทำงาน สิบสี่ วันในช่วงเดือนสิงหาคม อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีจุดไฮไลท์ให้ชื่นชมความงามบานสะพรั่งของดอกปทุมมากว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าราชินีฤดูฝน การดำเนินงานเพื่อเข้าสู่การรับรองมาตรฐานสวนพฤกษศาสตร์ในระดับสากล ได้มีการรวบรวมพันไม้แล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายการ จาก สองพัน รายการความก้าวหน้าด้าน Net Zero จัดทำแผนการจัดการเพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากแหล่งปล่อยที่สำคัญ สี่ แหล่ง กำหนดแนวทางการดำเนินงาน และมาตรการสร้างความตระหนักในการใช้พลังงานและทรัพยากรของเจ้าหน้าที่ในระยะ สี่ ปี เพื่อให้สามารถลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ ห้าสิบ ของปริมาณการปล่อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้สวพส ศึกษาภูมิสังคมในพื้นที่ สิบเอ็ด ศูนย์ ถึงความพร้อมและศักยภาพของชุมชนในการกักเก็บคาร์บอน วิธีการจ่ายค่าทดแทนในการดูแลป่าไม้ เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่มีรายได้ งานด้านการบริหารงานบุคคล คณะอนุกรรมการโครงสร้างและพัฒนาบุคลากรได้เห็นชอบคุณสมบัติและสมรรถนะที่จำเป็นต่อตำแหน่งงาน เพื่อทดแทนตำแหน่งที่สำคัญระยะที่สอง จำนวน สามสิบสอง ตำแหน่ง ประกอบด้วย กลุ่มตำแหน่งระดับรองผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการสำนัก และหัวหน้ากลุ่มงาน และผลการคัดเลือกผู้สืบทอดตำแหน่ง เห็นชอบแนวทางการกำหนดตำแหน่งที่มิใช่ลักษณะบริหารและบังคับบัญชาระดับ หก โดยเป็นการเลื่อนระดับที่สูงขึ้นในเลขที่ตำแหน่งเดิม เห็นชอบการคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาประเภทบริหารระดับ แปด และเห็นชอบเกณฑ์การประเมินผลการพัฒนาความรู้และทักษะด้านดิจิทัลของบุคลากรรายบุคคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด